สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมานี่ครับท่อน้ำฝนตรงระเบียงกันศาสตร์มันหัก เราจะมาทำการแก้ไขและซ่อมแซมหรือเดินใหม่ให้ดูครับว่าจะทำแบบไหนวิธีทำอย่างไร วันนี้เราจะได้รู้กันครับว่ามันง่ายมากๆเลยครับท่านผู้ชมสำหรับการแก้ไขท่อน้ำทิ้งที่กันศาสตร์หรือตรงระเบียงนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้มันขังตรงระเบียงบ้านเราครับถ้าเกิดไม่มีท่อน้ำฝนมันก็จะขังตามระเบียงแล้วก็ มันจะกลับเป็นตะจับเป็นตะไคร่น้ำ เวลาเราเดินมันก็จะลื่นครับมันจะอาจเกิด อันตราย อาจจะล้มได้หัวฟาดพื้นได้ปัญหานี้มีเยอะแยะมากมายให้เห็นมากเลยครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการ แก้ไขนี่ครับท่อน้ำทิ้งกันศาสตร์รั่วซึมเราจะต่อใหม่ ให้มันสวยงามแบบและแข็งแรงกว่าเดิมครับ อันนี้ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปนะครับต้อง ขึ้นไปด้วยความระมัดระวังนะครับท่านผู้ชม มันฝังมันขาดอยู่ในผนังปูนเลยครับ ช่างเล็กจะต้องไปเจาะ ไปตัดมันออกตรงผนังปูนครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม และให้กำลังใจกับทีมงานช่างเล็กครับ นี่ครับตัดเลยครับ อาจจะลำบากนะครับเพราะมันสูงมากครับใช้บันไดตั้งขึ้นไปนี่ขึ้นชั้น2นะครับอยู่ชั้น2ครับผม นี่คือท่อที่ยื่นออกมาตามระเบียงนะครับมันจะเป็นขนาด1นิ้วนะครับแต่วันนี้ช่างเล็กก็จะขยายให้เป็นนิ้วครึ่ง แล้วก็จะนี่ครับมีการผ่าท่อด้วยนะครับท่านผู้ชม วิธีการผ่าท่อนั้นทำอย่างไรแบบไหนงั้นช่างเล็กมีคลิปไว้ให้ดูแล้วครับเข้าไปรับชมเลยครับคลิปเก่าๆค้นหาได้เลยครับ รับรองทำได้แบบนี้แล้วก็ไม่มีผิดหวังครับ หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนบ้านไหนมีปัญหาเรื่องท่อน้ำทิ้งอุดตัน ปั๊มน้ำมีปัญหาก็ สามารถติดต่อช่างเล็กโดยตรงเลยนะครับที่ Facebook Fanpage ช่างเล็กซ่อมได้ครับ เรายินดีบริการท่านถึงบ้าน และบริการทุกระดับประทับใจครับ พอเราเอาเลื่อยผ่าเสร็จแล้วก็จะใช้สกัดหรือว่าไขควงแบนๆแซะแซะแซะให้มันออกนะครับวิธีการผ่าท่อนั้น ไม่ยากเลยครับ ลองทำดูนะครับผมรู้ว่าท่านผู้ชมนั้นทำได้เหมือนผมอย่างแน่นอนครับเพียงแต่ยังไม่เคยทำหรือว่า ต้องการประสบการณ์และก็การทำงาน นั้นการทำงานนั้นทำบ่อยๆก็จะเป็นเองแล้วก็จะเก่งเองครับ ลองทำดูครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้า หรือว่าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดต่อมาทาง Facebook เยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชม จนบางทีบางครั้งช่างเล็กก็อาจจะ ตอบหรือว่าคอมเมนต์หรือว่า เข้าไปรับใช้ท่านไม่ทันเวลาท่วงที แล้วก็ลูกค้าก็จะหาช่างใหม่เข้ามาทำแทนก็ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากๆครับ เพราะว่าช่างเล็กก็ขอยอมน้อมรับตรงนี้เองว่าเราบริการท่าน ได้ล่าช้ามากๆครับ เพราะว่ามีคนติดต่อมาเยอะมากครับ แล้วก็ทำตามเวลาและตามวันนัดหมายครับ บางท่านก็อาจจะ หาช่างมาเร็วกว่าช่างเล็กก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งครับที่ติดต่อมาทางเรา นี่พอเรา เอาออกเสร็จแล้วก็จะทากาวเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่ข้อรถกลม ต่อเข้าไป คลิปนี้อาจจะดูเหมือนไกลหน่อยครับเพราะว่าเอากล้องตั้งไว้ข้างล่างท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะปีนบันไดขึ้นไปข้างบน ไม่ยากครับ PVC เราแค่ตัดต่อแล้วก็ทากาวแค่นั้นเองเพียงแต่ต้องใช้เวลานิดหน่อยครับในการทำงาน ทีเดียวก็ตัดท่อนยาวออกครับตัดข้อรถกลมที่มันหักออกมาครับตัดทิ้งไปเลย เราก็จะสวมเข้าไปใหม่อย่างนี้เลยโดยที่เราต้องใช้ท่อเก่าแค่นั้นเองเราไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าเปลืองตังค์นะครับนี่เลยคือเราช่วยเซฟให้ลูกค้าได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม อาจจะสูงหน่อยครับก็ต้องค่อยระวังนะครับ ทำงานสูงๆนี้อันตรายครับก็ค่อยระวังตัวให้ดีครับ พอเราตัด ได้ทีแล้วก็ทากาวเลยครับท่านผู้ชม ของเดิมมันออกมาจากกำแพงนั้นมันแค่1นิ้วครับแต่วันนี้ช่างเล็กก็จะขยายให้เป็นนิ้วครึ่งเท่าเดิมของมันครับของมันก็เป็นนิ้วครึ่งครับ อาจจะดูไกลหน่อยครับท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่บนกำแพงครับท่านผู้ชม สำหรับลูกค้าท่านไหนบ้านไหนมีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำนะครับขอย้ำอีกทีครับ เรื่อง ปั๊มน้ำก๊อกน้ำท่อรั่วในผนังและน้ำรั่วตามพื้นบ้านใต้หลังบ้านหลังครัวห้องครัวอะไรแบบนี้ ช่างเล็กยินดีแก้ไขปัญหาให้ท่านอย่างแน่นอนนะครับติดต่อมาทางเรา เราช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยครับ เรื่อง การใช้จ่ายค่าใช้จ่ายนั้นเราคุยกันก่อนครับแล้วก็ เรื่องระยะทางไกลๆนั้นเราก็คุยกันก่อน เราก็ไม่เก็บแพงเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปเอาแค่พออยู่ได้ครับท่านผู้ชม แต่ว่าบางครั้งลูกค้าท่าน ที่ติดต่อมาก็กลัวว่าราคามันก็จะแพง ช่างเล็กก็บอกเลยนะครับว่าตามระยะเวลาการเดินทางครับมันใกล้ไกลอยู่แค่นั้นเองครับถ้าอยู่ใกล้บ้านช่างเล็กก็จะถูกมากครับท่านผู้ชม ลูกค้าหลายคนที่ติดต่อมาชอบมากครับเพราะว่า ช่างเล็กบริการได้ถูกใจมากๆครับราคาก็เป็นกันเองนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันแพงไปแล้วก็ต่อรองกันได้ครับไม่ยุ่งยาก
นี่ครับ ท่อน้ำฝนกันสาดระเบียงที่เราทำไปแล้วอันหนึ่ง
คุยกันได้คุยง่ายครับช่างเล็กเป็นคนคุยง่ายท่านผู้ชมอันนี้คือของเดิมจะเป็นอย่างนี้ครับนี่มานี่มานี่ต่อลงมานี่เลยครับ
อันนั้นนำมาแก้ไข มันหักนะครับ
แล้วก็ต่อลงตามเดิมครับบนกำแพงปุ๊บนี่ยึดกิ๊บเรียบร้อย กิ๊บสแตนเลสด้วยครับไม่มีการเข้าสนิมครับอยู่ใช้นานทนใช้นานหลายปีครับ เรียบร้อยเลยครับนี่ครับโผล่ทิ้งนอกกำแพงนอกบ้านเลยครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งในบ้านให้น้ำท่วมนะครับ สำเร็จเสร็จงานครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ